ปลาสลิดไม่อร่อยทุกบ่อหรอกครับ มันอร่อยบางบ่อแฮ่นี่ ราคาตามด้านหลังเลยนะครับ ราคาตามด้านหลังเลย สงสัยให้สอบถามมาใน inbox ได้เลยนะครับ เสื้อที่ว่าค้าใส่อยู่ ถุยไม่ได้ขายเสื้อ ขายปลาบ้าเปล่า อันนี้คือปลอดสารพิษนะครับ ไม่มีผงชูรสนะครับผม
ไม่ที่ร้านเราขาย
ครับกินทันทีขี้ทันควันครับขายแซวอีกแล้ว inbox เข้ามานะครับถ้าสนใจอยากจะชิมของเราก่อนนะฮะ อันนี้ผมซีลสุญญากาศส่งให้ถึงที่นะ เก็บรักษาง่ายครับผม หมวก safety สีเหลืองเท่าไหร่ครับ อ๋อ ใบเดียวผมไม่ขายครับ ผมขายสองใบ ตอนนี้ห้าเม็ดถูกกฎหมายแล้ว อ่า เปลี่ยนเมียมากี่คนแล้ว อ้าว ใครถามมาวะ เฮ้ย นะตอนนี้อยากให้ท่านรู้ว่า ผมขายปลาสลิด บางบ่อครับ ส่วนดีซีนะครับผม ต้องขาย อ๋อ ของดีสุปการต้องขายไอ้เคครับผม เอาฝากโฆษณาหน่อย
แค่
แค่นี้คือเราแพ็คแบบปกติ เราไม่ได้ซีลสุญญากาศ
เรายังไม่เอาของอะไรมาเยอะแต่ว่าเอาเอามาไว้ให้แม่ไปชิม
อันนี้คือเราซีลสุญญากาศคือเป็นอย่างนี้ฮะ นี่แบบนี้เลยจริงจัง
โลนึง
นี่ครับ ขอเรียกปลาสลิดหน่อยพี่ชอบเค็มครับแน่ นี่ของแท้นะผมบางบ่อของแท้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 ว้าบางบ่อของแท้ครับผม นี่ หมวกเหลืองเท่าไหร่เนี่ยเล่นกันไปแล้ว บอกไปแล้วไง แพ็คนี้ขายในราคาหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาท inbox ปลาสลิดบางบ่อนะครับผม อยากได้แบบมีหัวเนี่ย เนี่ย ปลาสลิดบ้านป้าเขาขายหัวอ่ะ นี่ทุกท่าน ปลาสลิดมีกางเกงในขายไหม เอาแบบใช้แล้วหรือว่าจะมีคราบเหลืองๆด้วย นิกนิกชอบเลียครับอ๋อ แม่งเอ้ยมันมันได้อะไรบ้างวะแนวนี้ อยากกินปลาสลิดไม่มีก้างเอาอีกแล้ว แถมกระทะไหมเอออันเนี้ยพวกพวกเนี้ยดีนะที่เพราะว่าปลาสลิดมันทอดในหม้อไม่ได้มันต้องทอดในกระทะ ตะหลิวด้วยเออตะหลิวแถม ฝากด้วยนะครับผมฝาก by จริงจังครับผมปลาสลิด by จริงจังนะครับผมแล้วก็ฝากช่องโจ้กะลิก channel ทุกช่องทางนะครับผม TikTok Facebook เอ่อ YouTube ไอ จี search เข้าไปครับเจอผมแน่นอน วันนี้ลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณท่านท่านที่เมตตานะครับผมที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ รวยๆเฮงๆครับผม